โดยปกติแล้วที่นี่เนี่ยมีเปิดยังไงบ้างคะ
การเปิดปฏิบัติก็คือวันหนึ่งเนี่ยจะมีสี่รอบ แล้วเราจะมีสองประเภทใหญ่ๆก็คือค้างคืนและไปกลับ
ค่ะ ค่ะ
ค้างคืนก็บางท่านอาจจะค้างคืนหนึ่งคืนสองคืนสามคืนจนถึงก็เป็นครึ่งเดือนหรือสามเดือนก็มี ก็คือถ้าคนที่อยู่ประจำเนี่ยต่อเนื่องได้ก็ดี แต่บางท่านมีครอบครัวก็ถูกขัวครอบอย่างคุณอัญชลีพรเนี่ยมีครอบครัวถ้าจะมาค้างก็ไม่สะดวก
อืม ค่ะ ค่ะ
นั้นก็บางคนก็ใช้วิธีไปกลับ ตอนเช้าพอทำอะไรเสร็จแล้วส่งลูกไปโรงเรียนแล้วหรือลูกไปเรียนไปทำงานสามีไปทำงานแล้วก็มาปฏิบัติ
แทนที่จะไปเดินห้าง
ถูกต้อง <laughs> เพราะเดินห้างเนี่ยเสียเงินเลยนะ
ค่ะ
บางคนบอกว่าไม่ไปไม่ซื้ออะไรหรอกไปดูเฉยๆไป
เอาวันแรกดูค่ะ
ใช่ ไปหมายตาไว้ก่อนพอดูเห็นปุ๊บมันจะเกิดความอยากทันทีอันนี้ก็สวยอันนั้นก็อยากได้พอเกิดความอยากแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นความอยากธรรมดาไม่เท่าไหร่นะ
ค่ะ
ยังพอควบคุมได้ แต่ถ้าเมื่อใดเขาพัฒนาไปเป็นความทะยานอยากอันนี้มันจะคุมไม่อยู่อ่ะ
ค่ะ
คือถ้าอยากธรรมดาได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ทุกข์แต่ถ้าเป็นความทะยานอยากเนี่ยถ้าไม่ได้ทุกข์มากจิตมันจะดิ้นรนมาก
ต้องให้ได้ ค่ะ
อันนั้นจะต้องเอาให้ได้
ทีนี้ก็เลยมีแม่บ้านที่ไปส่งลูกแล้วก็มาปฏิบัติธรรม
ถูกต้อง ซึ่งอย่างนี้เหมาะกับคนที่ค้างคืนไม่สะดวกอาจจะอยู่สักช่วงหนึ่ง หรืออยู่สักชั่วโมงสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงแล้วก็กลับบ้านอย่างนี้ก็ได้
มีพระวิปัสสนาจารย์
อาจจะมีสอนทุกวัน
ตามรอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือจะมีพระในอยู่ประจำทุกวันสำหรับคนใหม่ที่
อืม
ยังไม่เป็นจะสอนให้สอนให้เดินจงกรมสอนให้นั่งสมาธิสอนให้กำหนดเนี่ยพอเป็นแล้วบางครั้งอาจจะทำรวมถ้าบางวันคนมากเช่นเสาร์อาทิตย์อาจจะต้องเดินพร้อมกันนั่งพร้อมกัน
ค่ะ ค่ะ อืม เพราะสถานที่มีจำกัดด้วย
ถ้าคนไม่มาก ถูกต้อง ถ้าคนไม่มากก็พอสอนให้ทุกท่านเป็นแล้วเนี่ยอาจจะปล่อยให้แต่ละท่านเดินเองนั่งเองได้
ค่ะ
เพราะแต่ละคนเนี่ยฝึกมาไม่เท่ากัน
ค่ะ ถ้ารอบปกติเลยเนี่ยนะคะ ถ้าค้างมีวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดของทุกเดือน
เอ่อวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเนี่ยก็เรียกว่าเป็นคอร์สพิเศษ
เป็นคอร์สพิเศษ
คอร์สพิเศษจะมีเจ็ดวัน
เรามาต้องมาสมัคร
ต้องต้องมาสมัครแล้วก็ต้องอยู่เจ็ดวัน
ต้องอยู่เจ็ดวัน แต่ แต่ถ้าเป็นรอบอื่นๆนี่คือจะมาวันกับสองวันสามวันก็ได้ แต่ทุกคนต้องลงทะเบียน ต้องรู้ที่มาที่ไปของแต่ละคน
ถูกต้อง ทุกคนที่มาใหม่เนี่ยจะต้องกรอกประวัติไว้ให้ทางศูนย์ก่อน
ค่ะ
ก็คือให้รู้ว่ามาจากไหนยังไงแล้วก็ต้อง
เพื่อความเรียบร้อย
อย่างน้อยต้องให้โทรศัพท์เราไว้ด้วยเผื่อเกิดฉุกเฉินเช่นมาแล้วเกิดไม่สบาย จะได้สามารถติดต่อญาติได้
ค่ะ
เคยมีกรณีบางคนมาแล้วป่วย
ป่วย
ทีนี้เราไม่รู้ประวัติว่าเป็นโรคอะไรยังไงเนี่ย พอไปส่งปุ๊บพอหมอไม่รู้ประวัติมันก็ลำบาก
ค่ะ
นั้นจะต้องให้ข้อมูลเบื้องต้นกับทางศูนย์ไว้
ค่ะ
เพื่อเจ็บป่วยฉุกเฉินจะได้สามารถประสานญาติเพื่อให้การช่วยเหลือได้ทันท่วงที
ค่ะ บรรดาชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ ในตอนนี้มามากน้อยขนาดไหน และส่วนใหญ่ในรูปแบบแบบเดินเข้ามาหรือว่าเป็นกรุ๊ปทัวร์มาคะ
กรุ๊ปทัวร์ก็มี ก็ก็มีบ้าง ก็ปกติก็เฉลี่ยวันละห้าคนถึงสิบคน
จริงๆ กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในอันดับหนึ่งของเมืองที่น่าเที่ยวที่สุดในโลกมาสี่ปีแล้วนะพระอาจารย์ โยมคิดว่าความน่าเที่ยวของกรุงเทพมหานครแห่งหนึ่ง ถ้าฝรั่งเนี่ยรู้ว่าติดกับพระบรมมหาราชวัง มีศูนย์วิปัสสนานานาชาติ ที่สามารถเข้าถึงแก่นของพุทธศาสนาได้จริงๆ ที่อยู่ติดกับพระบรมมหาราชวังจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะศูนย์วิปัสสนาของเราเนี่ยค่ะ
ใช่ถูกต้อง ห่างประมาณร้อยเมตร
<laughs> น่าจะเป็นการดีเลยที่ทำให้เขารู้จักเมืองพุทธจริงๆ
ถูกต้อง แต่ก็มีปัญหาคือสถานที่ตรงเนี้ยมันก็ยังไม่กว้างขวาง
ค่ะ
เพราะอย่างห้องปฏิบัติเราก็มีห้องปฏิบัติใหญ่ห้องเดียว
ค่ะ
ดังนั้นเวลาต่างชาติมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยบางทีก็เคยมีนะ ส่งมาว่าจะมา สามสิบสี่สิบ ท่านอย่างเงี้ย ทีนี้มาช่วงที่เป็นวันธรรมดา ซึ่งเราก็มีคอร์สอยู่แล้ว ก็ไม่สามารถที่จะรองรับได้ ก็ติดปัญหาในเรื่องของสถานที่เหมือนกัน ถ้ามากลุ่มเล็กๆเนี่ยก็พอได้อยู่
ค่ะ เอ่อ เวลาที่อธิบายให้ชาวต่างชาติฟังกับคนไทยเราฟังนี่นะคะ มีหัวใจหรือมีจุดที่มีความต่างกันยังไงคะ
ถ้าสอนต่างชาติเราก็จะเน้นให้เขารู้เรื่องหลักของการปฏิบัติเลย เพราะว่าบางทีเราไปปูพื้นฐานหรืออะไรเนี่ยเขาก็คงจะไม่เข้าใจเรื่องวัฒนธรรมหรือประเพณีอะไร
ค่ะ
เพราะพวกฝรั่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบอะไรที่เป็นแก่นๆนะก็คือบางทีเขาจะสงสัยเอ๊ะทำไมถึงต้องทุกข์อะไรเงี้ย ก็คือให้เขารู้ว่าเมื่อเกิดมามันก็ต้องทุกข์
ค่ะ
ก็คือสอนให้เขาปฏิบัติเลย เราก็จะเน้นให้เขาปฏิบัติ เพราะบางครั้งเนี่ยเป็นการอธิบายในด้านปริยัติมากนะพวกนี้บางทีเขาอ่านพระไตรปิฎกมาแล้วเขาศึกษาเรื่องคำสอนมาดีแล้ว
อ่ะใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่เขาขาดคือการลงมือปฏิบัติ เพราะนั้นก็จะเน้นให้ปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิพอเกิดสภาวะอะไรเนี่ยเราก็จะอธิบายให้เขาฟัง ก็คือจะไม่เน้นบรรยาย เพราะว่าความรู้ทางด้านปริยัติเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ รู้มาค่อนข้างดีแล้ว
อืม
บางคนอาจจะรู้ดีกว่าคนไทยได้หลายคนด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ คือก่อนที่จะเดินเข้ามาเขาต้องรู้จักดีก่อน
ถูกต้อง
ค่ะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนี่ยนะคะ พระอาจารย์คะ คนส่วนหนึ่ง ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติ แต่ก็ไม่ได้คิดไปถึงเป้าหมายที่จะหลุดพ้น ภายในชาตินี้ เพียงแต่ว่าขอให้ผ่านพ้นความทุกข์หรือเป็นกุศลที่ก่อเกิดให้ให้ชีวิตที่ยังดำรงอยู่เนี่ยมีความทุกข์ให้น้อยลง แค่นี้เพียงพอไหมคะสำหรับชาวพุทธ
จริงๆสำหรับชีวิตฆราวาสก็ถือว่าเพียงพอนะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยการมาฝึกวิปัสสนาเพื่อให้มีสติรู้เท่าทันอารมณ์เนี่ย พอเขารู้เท่าทันอารมณ์เขาฝึกไปแล้วเขาได้ผลเช่นใจเย็นมีสติ ก็ทำให้ชีวิตครอบครัวชีวิตการงานก็ราบรื่นดี
ค่ะ
ชีวิตเขาก็มีความสุขแล้ว ส่วนเป้าหมายที่จะไปถึงขั้นดับทุกข์เนี่ยต้องบอกว่ามันก็ไกล แล้วก็ไม่ใช่ไปง่ายๆ ซึ่งตรงนี้พระพุทธเจ้าได้เคยอุปมาว่าคนที่จะว่ายข้ามฝั่ง
<laughs> ค่ะ
ไปถึงฝั่งโน้นคือนิพพานเนี่ยน้อยเหลือเกิน ส่วนใหญ่ก็คือว่ายเลาะฝั่งฝั่งนี้อยู่ อย่างน้อยให้เราทำบุญทำกุศล และใช้หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะวิปัสสนาเนี่ย เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้ชีวิตของเรามีความสงบสุข ดำเนินชีวิตอย่างใช้สติใช้ปัญญา อันนี้ก็ถือว่าพอเพียงสำหรับชีวิตฆราวาส
พอเพียง
พอเพียง แต่ถ้าใครสามารถพัฒนาจนกระทั่ง นำไปสู่การพ้นทุกข์ได้ อันนั้นถือว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อธิษฐาน บางคนบอกอธิษฐาน
ซึ่งต้องลงมือปฏิบัติ
ขอให้ได้ไปถึงฝั่ง ขอให้หลุดพ้นภายในชาตินี้บางคนก็ไม่กล้านะคะพระอาจารย์
คืออธิษฐานเนี่ยอธิษฐานได้นะ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยการจะไปถึงหรือจะหลุดพ้นไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
ทีนี้เราต้องดูกิเลสในใจเราก่อนว่าโลภยังเยอะไหม
ค่ะ
โกรธยังเยอะไหม หลงยังเยอะไหม
ค่ะ
ให้ดูสามตัวใหญ่นี้เป็นหลัก ถ้าสามตัวใหญ่ๆนี้ยังเยอะอยู่นะก็ยังไปไม่ได้ คนที่จะไปได้คือต้องหมดกิเลส
มันหมดยากนะคะท่าน
ถูกต้อง
<laughs> ยังต้องทำงานยังต้องดูแลครอบครัว
<laughs> ถูกต้อง
ทำมาหากินกันอยู่เนี่ยค่ะ
คือถึงจริงๆชีวิตฆราวาสไม่ต้องหวังไกลถึงขนาดให้หมดทุกข์ก็ได้
ค่ะ
ไม่ต้องหมดกิเลสก็ได้เพียงแต่ว่าให้ทุกข์มันเบาบาง ใช้ชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบันได้ยังมีสติมีสมาธิก็ใช้ได้แล้ว
อืม ค่ะ
คือเมื่อเราฝึกเนี่ยพอทุกคนมีสติ ก็จะไม่พูดสิ่งที่ไม่ควรพูด ไม่ทำสิ่งที่ไม่ควรทำ ก็ทำให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขได้เยอะเลย
ค่ะ
และเราก็จะไม่ประกอบกรรมที่เป็นอกุศล
ค่ะ
เนี่ยเท่านี้ก็สำหรับชีวิตฆราวาสก็ถือว่าพอเพียง
พระอาจารย์คิดว่าอายุเนี่ยนะคะ มีผลไหมคะต่อการมาเริ่มต้นปฏิบัตินะคะ
อายุมีผลนะก็มีบ้างแต่ไม่ถึงก็เป็นประเด็นใหญ่นะ
ค่ะ
คืออย่างน้อยให้รู้เดียงสาเนี่ยปกติเมื่อก่อนเนี่ยคนที่จะบวชเณรต้องอายุเจ็ดขวบขึ้นไป ถ้าน้อยกว่านั้นคือเล็กเกินไปก็เขาเรียกว่ายังไม่รู้เดียงสา
ค่ะ
เมื่อไม่รู้เดียงสาเนี่ยก็ยังไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้ แต่ถ้าเริ่มรู้เดียงสาตั้งแต่ เจ็ดแปด ขวบไปเนี่ยสามารถพูดรู้เรื่องฟังรู้เรื่อง ซึ่งสมัยก่อนก็มีพระอรหันต์อายุน้อยๆนะเป็นเณรอย่างสังกิจจะสมณเณรอย่างเงี้ยก็อายุ เจ็ดแปด ขวบเท่านั้นเอง
ค่ะ
ซึ่งเด็กๆปัจจุบันเนี่ยบางคน ที่เขามีบุญเก่ามาดีเนี่ยที่เขาเรียกว่าปุพเพกตปุญญาตา บางคนมาเนี่ยเขาทำได้ดีกว่าผู้ใหญ่นะ
อืม หรือเป็นเพราะเขายังไม่คิดอะไรมากนะ
เพราะนั้นถ้า ถูกต้องก็คือยังไม่ได้รับกิเลสใหม่ๆเข้ามาเยอะ
ค่ะ
ซึ่งเราอาจจะเปรียบกันเด็กเหมือนผ้าขาว
ค่ะ
พอโตไปความอยากมันก็โตตามตัวอยากจะได้นั่นได้นี่อยากจะมีนั่นมีนี่กิเลสมันก็เลยเพิ่มพูนไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเข้าวัดแต่เด็กเนี่ยจะถูกหล่อหลอมขัดเกลา ให้จิตใจนั้นดี
ค่ะ
แล้วก็ใครเข้าวัดแต่เด็กโดยเฉพาะเข้าปฏิบัติธรรมเนี่ยจะทำให้จิตใจนั้นมีความมั่นคงมากขึ้น ดีกว่าเข้าตอนอายุมากๆนะ เพราะตอนมากๆเนี่ยทำไมถึงไม่ดีเพราะว่าสังขารก็ทรุดโทรม
ค่ะ
สภาพจิตใจก็รับอะไรมาเยอะแยะมากมาย
ขัดเกลายาก
ขัดเกลายากต้องใช้เวลานานมันเหมือน เสื้อผ้าที่เปื้อนมากๆเนี่ย
อืม
กว่าจะซักออกต้องใช้เวลาใช้ความพยายามเยอะ
อืม
กับเสื้อผ้าที่มันเปื้อนนิดหน่อยเรารีบล้างรีบขัดมันมันก็ออกไว
ค่ะ
ดังนั้นเด็กเนี่ยโดยสภาพถือว่ายังใสอยู่
ค่ะ
ยังเหมือนผ้าขาว แต่ถ้าผู้ใหญ่ที่ผ่านอะไรมาเยอะๆทั้งเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยมันก็ถูกกิเลสเกาะกุมจิตใจทุกวัน มันเกาะทุกวันเดี๋ยวโลภเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวหลง พอเกาะทุกวันทุกวันมันจะหนามากขึ้น พอหนามากเนี่ยเวลาไปขูดไปขัดมันก็ยากต้องใช้เวลานาน
การให้เด็กเข้าวัดไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ทำให้เด็กเนี่ยไม่ได้อยากได้อยากดีอยากเป็นนะคะ แต่เพียงแต่ให้รู้จักตน และให้รู้ว่าพอดีมีความสุขเป็นยังไงถูกไหมคะ
ถูกต้องให้เขารู้จักความพอเพียง
ค่ะ
และทำให้เขามีคุณธรรม
ให้รู้ว่าเรียนเพื่ออะไร
ถูกต้องแล้วมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่เพื่อกอบโกยนะแต่อยู่เพื่อเกิดมาแล้วต้องสร้างบารมี
ค่ะ
อยู่มาเพื่อทำความดี
ค่ะ
เพราะชีวิตคนเราเนี่ยถ้าจะว่าไปอยู่ไม่นานเดี๋ยวก็ต่างคนต่างไปแล้ว
ค่ะ
บางคนกอบโกยมากๆเนี่ยเอาไปก็ไม่ได้
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยหลายคนอาจจะไม่ได้คิดนะ ถ้าคิดเนี่ยเราจะเห็นความจริงเลยว่าตายไปก็อะไรไปไม่ได้เพราะนั้นถ้าเราหาก็หาแต่พอสมควร
อืม
บางคนหาจนไม่มีเวลาพัก
ค่ะ
บางทียังไม่ทันได้ใช้เลยพอสี่สิบต้นๆเอาป่วยซะแล้ว
ป่วยแล้ว ป่วยเร็วค่ะเดี๋ยวนี้
ป่วยเร็วเหตุที่ป่วยเร็วเพราะบางทีเนี่ยเราทำงานหนักมาก เขาเรียกว่าไม่กตัญญูต่อสังขาร พอเราไม่กตัญญูไม่ดูแลถึงเวลากินไม่ให้กิน ถึงเวลานอนไม่ให้นอนนี่เสร็จนะ
พอถึงเวลามันให้นอนยาวเลยค่ะ
ใช่นอนยาวเลยที่หยอดน้ำข้าวต้ม
<laughs> นอนไม่ต้องหายใจเลย
ไม่หายใจหลายคน
ยังไม่ทันใช้เงิน
ใช่ เงินที่หามาได้เนี่ยบางคนต้องเอาไปรักษาตัวเอง
ค่ะ
พอเงินหมดก็ตาย
ค่ะ
ซึ่งหลายคนเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่ต้องกลัวว่าถ้าพาลูกเข้าวัดแต่เด็กเนี่ยลูกจะอยากบวชไปเลย คือถ้าลูกอยากบวชไปเลยยิ่งดีใช่ไหมคะ
ยิ่งดีเลยยิ่งดีอนุโมทนา
<laughs> ซึ่งหายาก
หายากมากนะหายาก
ค่ะ
ถ้าคนที่ไม่ได้สั่งสมบารมีมาจริงๆเนี่ย
ค่ะ
จะไม่มีใครอยากบวชตลอดชีวิตหรอกเพราะอะไรเพราะว่าการบวชเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรโลดโผนใช่
ยากกว่านะ
มันไปเที่ยวสนุกสนานเฮฮาเหมือนเขาไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าคนที่ไม่รักสงบจริงๆจะไม่ชอบ นะเว้นแต่คนที่รักสงบและมีสั่งสมบุญเก่ามาดี ก็อยากจะบวชอยากจะศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยบางคนไม่ชอบวุ่นวาย
ค่ะ ค่ะ
อยากจะอยู่สงบสงบอย่างเงี้ยก็ถึงจะสามารถบวชได้
ค่ะ เสียดายเวลาหมดนะคะพระอาจารย์ หมายก่อนจะลานะคะต้องขออนุโมทนากับนะคะญาติธรรมที่มาปฏิบัติธรรมในวันนี้แล้วก็เลยพลอยได้ฟัง สนทนาธรรมกับพระอาจารย์ด้วยค่ะ คิดว่าท่านผู้ชมที่ที่ชมรายการอยู่นะคะ คงจะได้เห็นทั้งแนววิธีปฏิบัตินะคะศูนย์วิปัสสนานานาชาติวัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์ที่ท่าพระจันทร์ดั้งเดิมเก่าแก่นี่แหละค่ะตอนนี้มีอาคารใหม่มีศูนย์ใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติในใจกลางพระนครที่สะดวก โยมอยากจะใช้คำว่าสบายห้อยท้ายสักนิดหนึ่ง
เออได้
นะ <laughs> สะดวกแล้วก็สบายแล้วก็ทำวันนี้เมื่อเข้าใจแล้วอยากจะมาเยี่ยมมาปฏิบัติก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่สะดวกเลยทีเดียวทั้งรูปแบบ
ที่สำคัญปลอดภัย
ปลอดภัยด้วยนะคะที่นี่เน้นปลอดภัยจะมาแบบไปกลับหรือจะ มาค้างเพื่อปฏิบัติย่อมได้นะคะ
ค้างคืน ได้ยมได้เลย
นะคะวันนี้คงจะได้เข้าใจกันค่ะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์คะ
ขอเจริญพร
ค่ะกราบลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ